อ่าได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง ความเก่งของ รถแทรกเตอร์นะคะ ทำให้ ต่างคนต่างช่วยกันเลยนะคะ อืม ทำไงก็ได้ให้เสามันตรงค่ะ ตรงยังตรงยังตรงยัง ตรงยังตรงยัง เออใกล้ได้แล้วเนาะ ใกล้ได้ละใกล้ได้ละ ร่วมใจนะคะเอาไม้ไผ่มาค้ำเพื่อที่จะให้มันสมดุลค่ะ ทุกฝ่ายช่วยกันค่ะทุกมุมเลยค่ะช่วยกันข้างล่างก็ช่วยกันนะคะ ข้างล่างก็ช่วยกันค่ะ ต้องมัดลวดให้มันติดกันนะคะข้างล่างก็ช่วย ข้างบนก็ช่วยกัน ค้ำให้มันตรง ข้างล่างจะช่วยกันมัดเหล็กค่ะ นะงานก่อสร้างนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ จึงจะสำเร็จค่ะ